เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนกับทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนรีวายมือสองที่สําคัญที่ร้านผมนะขายเฉพาะรุ่น501รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะมาดูกางเกงยีนรีวายรุ่น501มือสองตัวนี้นะครับสีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนนะฮะร,รหัส97นะครับผมกางเกงตัวนี้รหัส97ตรงใครท่านไหนนะสามารถขอดูรหัส97กับทางแอดมินเราได้เลยฮะขนาดตามป้ายบ o u b l e u 36 L สามสิบขนาดวัดจริงเอลสามสิบหกยาวทั้งตัวสี่สิบสามจุดห้าปลายขาแปดจุดเจ็ดนิ้วเม d e อินเม็กซิโกราคาหนึ่งพันกับห้าสิบาทจริงจริงกันเกงตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะมีรอยเปื้อนอยู่ที่ขานะครับผมนิดหน่อยนะฮะตามนี้นะฮะตามคลิปเลยนะฮะตามคลิปนะฮะราคาก็เลยมาราคานี้นะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจไม่ซีเรียสนะฮะจุดนี้ก็ติดต่อศูนย์เก้าหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าสองห้ายินดีให้บริการ นี่นะฮะที่ปลายขาด้านนี้นะครับจะมีรอยเปื้อนอยู่นิดหน่อยก็เลยขายในราคานี้ผ้าแน่นมากๆเลยผ้าหนาแน่นหนึบเลยนะเงียงตัวนี้ลูกค้าทุกคนใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับสิเงงตัวนี้สวยๆเข้มๆนะฮะจากทางร้านของเราอีกหนึ่งตัวนะครับนําเสนอลูกค้าทุกคนนะฮะปลายประเจนสวยสมบูรณ์ฮะ W30L32 นะฮะป้ายเรตแท็บป้ายเรตแท็บสปีนอาร์นะฮะตัวนี้อาร์ลิมิเต็ด ผลิตจานวนจํากัดนะฮะหรือจํากัดจํานวนการผลิตต่อหนึ่งล็อตถฮาหนึ่งล็อตจะมีออกมาแค่ตัวเดียวนะครับว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับที่มีป้าย R าิมิเตตตรงนี้นะฮะ R ก็ย่อมาจากลิมิเตตนะฮะจำกัดจํานวนการผลิตนะครับผมเป็นเงินป้ายอาราคาแค่หนึ่งพันกับห้าสิบาทเท่านั้นนะฮะกระเกงตัวนี้จะเป็นสีเทาแบบนี้นะฮะจะเรียกว่าสีเทาก็ได้นะฮะก็คือสีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนนะครับเขาจะเย็บลายกระเป๋าหลังนี่ฮะสวยๆนะฮะจะเห็นลายเส้นได้นะครับเห็นไหมครับ จะสวยนะครับจะเป็นออกสีขาวครีมนะะลายเส้นได้จะเป็นสีขาวครีมแล้วก็ตรงแนวตั้งและโดยรอบเนี่ยจะเป็นสีหนึ่งนะฮะก็คือตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทางรีวายเช่นกันนะฮะทุกท่านสังเกตดูนะครับว่าโดยรอบกระเป๋านะครับไม่ว่าจะเป็นสีบูยินหรือสีอะไรก็แล้วแต่เส้นได้ที่เย็บกระเป๋าเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีหนึ่งแล้วก็แนวนอนเราจะสังเกตแนวนอนของกระเป๋าที่เป็นปิดค้างคาวหรือว่าปิดนกตรงนี้นะครับจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับแนวนอนตัวนี้บางโรงงานผู้ผลิตซึ่งรูปปีกนกแล้วก็แนวนอนรนนีีี้จะะสเดยวกััคบ นี่คือความเป็นเอกลักษณ์ของทางรีวายเป็นทรงเป็นิจินอลของทางรีวแล้วก็เขาจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองก็คือว่าางเกงยีนรีวเนี่ยเขาจะผลิตางเกงเป็นรูปทรงขากระบอกตรงใส่แล้วโล่งสบายไม่อับเหงื่อางเกงยีนรีวรุ่นห้าูนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะเป็นงานกระดุมนะครับจะไม่มีงานซิปนะครับลูกค้าเขาจะเป็นงานกระดุมจะไม่มีงานซิปฮะ นอกเสียจากว่าจะเป็นยุคเก่าๆนะจะมีงานซิปอยู่บ้างนะฮะแต่ทุกวันนี้ก็หายากเต็มทีนะฮะเป็นงานซิปเนี่ยหายากเต็มทีแล้วนะครับไม่มีแล้วถ้ามีอยู่ร้านไหนหรือว่าช็อปไหนก็ราคาสูงสุดเอื้อมแน่นอนครับผมถ้ามีงานซิปนะเพราะว่าเป็นของเก่าที่หายากนอกเสียจากว่าจะเป็นงาน LVC Product นะ,ะจะมีนะฮะงาน LVC Product เขาจะผลิตกางเกงในรุ่นปีพศที่เคยผลิตเอามาทําใหม่หรือทําซ้ำนั่นเองนะเขาก็จะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปทรงให้เป็นทรงขากระบอกเล็กเพื่อให้สอดท้องกับยุคสมัยปัจจุบันนี้นั่นเองนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจกเกงยีนลีไวตามช่องทาง u t u b e นะครับยอดชายดีผลงานคือชื่อผมเองพิมพ์ชื่อช่องเข้ามาแล้วก็เลื่อนดูได้เลยครับผมวิดีโอหนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัวหรือทาง Facebook Fanpage ชื่อยีนลีไวายมือ2 NG นชอบนะจะเจอผมอยู่นะทั้งสองช่องทางนะครับก็ขอฝากร้านค้าร้านนี้ไว้เพื่อเลือกชมเลือกซือ้อเกงยีนลีไวรุ่น501 นะครับผมสวยตรงปกทุกตัวนะฮะสวยกว่าในคลิปอีกนะฮะลูกค้าที่ได้ไปแล้วล้วนแล้วแต่มีความพึงพอใจทุกคนนะครับกลับมาอุดหนุนที่ร้านเราเป็นประจําผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ที่ให้ความไว้วางใจทางร้านของเรานะฮะก็อย่าลืมนะครับติดต่อดูเกงกนรีวยห้าศูนย์หนึ่งสองนะะได้ที่เบอร์โทรศูนย์เก้าหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าสองห้ายินดีให้บริการ